ทีนี้เรากลับมาดูเรื่องของตัวภาษีนะครับระหว่างไทยกับสหรัฐกันบ้าง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกตัวเลขหนึ่งที่เราอาจจะคุยถึงกันไม่ค่อยเยอะนั่นก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการที่เขาจะเก็บจากสินค้าที่เป็นการสวมสิทธิ์ Transshipment ขึ้นมาส่วนนี้เยอะมากน้อยขนาดไหนจะกระทบอย่างไรนะครับเราพูดคุยประเด็นนี้กันในช่วงของ Tariff War ครับ แขกรับเชิญเราในประเด็นนี้นะครับท่านเป็นประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือว่าสรทแล้วก็เป็นสภาผู้ส่งออกด้วยนะครับคุณธนากร เกษตรสุวรรณคุณธนากรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณวิทย์สวัสดีครับคุณเฟิร์น
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นขอถามถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนละกันนะคะ ภาษีตอบโต้ที่เราได้รับจากทางฝั่งสหรัฐเนี่ย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้มุมของผู้ประกอบการค่ะ มองว่าเป็นยังไงบ้าง แม้ว่าจะเป็น tier เดียวกับเพื่อนบ้าน แต่ว่าก็ถือว่าเยอะมากเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ เรามองด้านบวกด้านลบจากตัวเลขนี้ยังไงคะ
ครับ ถ้าเกิดผมให้ความเห็นในเรื่องของบวกก่อนนะครับก็คือว่าพาราไดม์ในการแข่งขันของประเทศคู่แข่งของเราทั้งหมดเนี่ย ก็ใกล้เคียงกันนะครับทั้งคุณวิทย์คุณเฟิร์สคงเห็นนะครับว่า สิบเก้า ยี่สิบ นี่ใกล้เคียงกับทั้งเวียดนาม นะฮะมาเลนะฮะ อินโดด้วยซ้ำไปก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งสี่ประเทศซึ่งเป็นประเทศคู่แข่งหลักเนี่ยยังยังโอเคครับยังอยู่ได้นะครับ ไม่ถือว่าหนักหนามีใครได้เปรียบเสียเปรียบจนเกินไปนะครับ
ค่ะ
แต่เรื่องของด้านลบเนี่ยคือมันเลี่ยง ไม่ได้นะครับคือเราบอกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเทียมกันมันไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ว่าก็มีนะครับเพราะว่า ในเชิงของการค้าแล้วเนี่ยพอต้นทุนมันขึ้นมาเนี่ย วิธีการมองต้นทุนเนี่ย ผู้นำเข้าเนี่ยเขาเป็นคนที่จะต้องนำ เข้ามาขณะเดียวกัน ราคาของต้นทุนที่มันขึ้นมาจากต้นทุนแรกสุดของการซื้อสินค้าเข้าประเทศ สหรัฐเนี่ยที่ขึ้นมา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องผ่าน all the way through จนกระทั่งถึงผู้บริโภค สหรัฐเนื่องจากว่า ผู้นำเข้าคงเป็นไม่ได้ที่จะเจรจากับเรา ให้เรายอมรับ ทั้งหมด
อืม
โดยการลด ต้นทุนค่าให้เขา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
แต่แน่ๆเนี่ยเขาคงขอเราเช่นเดียวกัน
อืม
อืม
ผมยังห่วงว่าทางประเทศไทยเราเนี่ยอาจจะโดนสัก สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ความหมายก็คือว่าเขาต้องเจรจากับเราว่าขอให้แบ่งกันคนละครึ่ง
อืม
คนละ เก้าจุดห้า อันนี้คิดอันนี้เป็นสูตรทั่วๆไปครับ
อ๋อ อืม
ค่ะ
นะฮะซึ่งซึ่งเขาใช้กันคือพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ปั๊บเนี่ยนะฮะ ทาง ผู้ผลิตหรือผู้ส่งออกของบ้านเราเนี่ยก็ต้องคิดแล้วว่า สิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้จะทำยังไงนะฮะ แน่ๆคือเขาคงต้องช่วยตัวเองเต็มที่ก่อนนะครับก็คือการ จัดประสิทธิภาพในการผลิต
อืม
นะฮะตัดต้นทุนอะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดทอนไปให้หมดนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ไอ้วัตถุดิบที่เขาซื้อเข้ามาก็ดีเนี่ยเขาคงจำเป็นที่จะต้องขอให้ ผู้ผลิตกลางน้ำกับต้นน้ำทั้งหลายเนี่ยช่วยกันนะครับ พอเขา request ไปที่กลางน้ำกลางน้ำก็ request ไปที่ต้นน้ำ
อืม
สู้เขาต้องรัดเข็มขัดกันเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการโดยรวมเนี่ยคงจะลำบากกันนะครับผมกลับคิดว่ารัฐบาลต้องเข้ามาดูตรงนี้เช่นเดียวกันครับว่า จะช่วยเหลือประคองกันได้อย่างไรครับ
อืมครับคุณธนากรครับสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่มันซุกเอาไว้ใน แต่คนอาจจะไม่ได้พูดถึงเยอะคือ transshipment ครับ แล้วเราก็ไม่เคยรู้เลยว่าสินค้าที่เป็น transshipment จริงๆแล้วเป็นสัดส่วนประมาณเท่าไหร่ของการส่งออกของประเทศไทยไปยังประเทศอื่นครับ
อืม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วผมคิดว่าสหรัฐจะเอาจริงนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่า
อืมอืม
เขาทราบอยู่แล้วว่าตัวเลขของการส่งออกจากจีนเนี่ยเข้าไปที่สหรัฐโดยตรงเนี่ย ลดลงแบบมีนัยสำคัญมากๆตั้งแต่สมัยทรัมป์หนึ่งนะครับทรัมป์หนึ่งที่เคยประกาศภาษีกับจีนไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย
อ่า
ตั้งแต่นั้นมาเนี่ย หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยจีนก็ทำการขยับ นะฮะหา partner นะครับ อาเซียนเนี่ยเยอะสุดนะฮะ คือที่เราบอกว่ามันมีผลเนี่ยเนื่องจากว่ามันเห็นชัดๆว่าตัวเลขของการที่ จีนส่งเข้ามาในประเทศอาเซียน มากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญมากๆนะครับ ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยไทยเราเนี่ยเข้ามาถึง ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหกเดือนแรกของปีนี้นะฮะเอาเฉพาะ ปีนี้นะฮะมันโตแบบโดดมากเลยนะครับ ของ เวียดนาม สิบแปดจุดแปด นะฮะเปอร์เซ็นต์ ของอินโดประมาณ สิบหกจุดแปด
อืม
ของมาเลประมาณ ห้าจุดแปด นะครับอันนี้หมายถึงว่า มันเป็นแนวโน้มที่ทำให้เห็นว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า มีการทำเรื่อง transshipment ผ่านประเทศเหล่านี้กัน
ค่ะ
สหรัฐก็เลยต้องตั้งข้อสังเกตว่าที่ผมอยากจะให้ความเห็นก็คือว่า
อืม
แนวโน้ม ที่เรื่อง transshipment เป็นเรื่องจริงเนี่ยก็คือเกิดจากการที่ ประเทศจีนเนี่ยส่งสินค้า เข้ามาที่ประเทศอาเซียนโดยเฉพาะประเทศหลักๆทั้งไทยเวียดนามอินโดมาเลมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญมาก
ค่ะ
นะฮะเพราะมันเติบโตอย่างไทยเนี่ยเติบโตถึง ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมานะครับ ของเวียดนามโต สิบแปดจุดแปด
ค่ะ
ของอินโดโต สิบหกจุดแปด
อืม
ของมาเลโตประมาณ ห้าจุดแปด
ค่ะ
หมายถึงว่าโอกาสที่มีเรื่อง transshipment นี้อาจจะเกิดขึ้นได้
อืม
แต่ผมอยากทำความเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่งนะครับคือเนื่องจากว่า ไอ้ transshipment เนี่ยมันมีสอง นัยยะนะครับนัยยะแรกคือ trans transshipment เฉยๆที่เขาเรียกว่าสินค้าถ่ายลำเรื่องนี้เนี่ยสินค้าที่มาจากจีนและไปประเทศอื่นในอาเซียนเนี่ยมีพอสมควรตกประมาณปีละ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น ตู้ต่อปีนะครับซึ่งนี่ก็หมายถึงว่าของเหล่านี้เนี่ยมาไทยเพื่อที่จะไปที่ประเทศอื่นอันนี้ก็ชัดๆนะฮะโดยที่ไม่มีปัญหาเลยเขาเรียกว่าสินค้าถ่ายลำ
ครับ
ค่ะ
แต่อันที่สองเนี่ยที่มีประเด็นปัญหาและสหรัฐตั้งข้อสังเกตและตั้งใจจะเก็บภาษีส่วนนี้เต็มที่นะครับเขาเรียกว่า transshipping goods ครับ transshipping goods ก็คือสินค้าจริงๆที่มันผ่านเข้ามานะฮะซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยทางการไทยทางการประเทศต่างๆเนี่ยก็มักไม่มีตัวเลขตัวนี้ชัดเจนว่ามันเป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นต้องบอกว่าเป็นเรื่อง เกรครับไม่มีใครรู้ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ
อ๋อโอเค
อืมค่ะแล้วทีนี้สิ่งที่เราต้องตามกันต่อก็คือแล้วการที่เราจะ
อืม
clarify นะคะหรือว่าชี้ชัดว่าไหนเป็นสินค้าที่เป็น
อ่า
transshipment หมายถึงว่าส่งมาเรามี local content น้อยหรือแทบไม่มีเลยแล้วส่งออกเนี่ยเพื่อโดนภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออันไหนที่ส่งมาเราแต่มี local content มากเช่นแค่เป็นวัตถุดิบเนี่ยนะคะแล้วก็ใส่เรื่องของ know how เทคโนโลยีแบรนด์ packaging ไปแล้วถึงจะได้ภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราเรามีการเตรียมความพร้อมตรงนี้ไว้ยังไงบ้างไหมคะ
คือผมว่าเราเตรียมกันเยอะมากเพราะว่าข้อตกลงของ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยที่เราพยายามอธิบายกับทางฝั่งสหรัฐชัดๆก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามในสินค้าที่มี local content มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศไทย
โอเค
นะฮะซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทางผู้ประกอบการทุกรายเนี่ยจะต้องเคร่งครัดตัวเองนะครับว่าจะต้องพยายามทำเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นเพราะว่าถ้าจะใช้ภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของไทยนะฮะตามกติกาโลกนะครับก็คือว่าต้องทำ local content เนี่ยให้ไม่เกินให้ไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้ก็จะจบปัญหานี้ก็จะจบไปนะครับแต่แต่สำหรับผู้ประกอบการที่ทำเกินเนี่ยนะฮะและหลบเลี่ยงเนี่ยเข้าใจว่าตอนนี้มาตรการเราเข้มขึ้นมากนะฮะมีการสุ่มตรวจนะครับมีการที่ทางของภาคทางภาครัฐบาลเองเนี่ยกรมการค้าต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ดึงเรื่องของการส่งค้าเข้าไปที่สหรัฐเนี่ยเข้ามาดูแลเองทั้งหมดนะฮะโดยที่ไม่ให้ภาคเอกชนต่างๆเนี่ยช่วยดูแลแล้ว
อืม
นะฮะแล้วทางเราก็รับปากทางทางสหรัฐว่าเราจะเข้มเรื่องนี้เต็มที่มีการสุ่มตรวจสงสัยยังไงก็จะเข้าไปดูทันทีครับ
ครับคุณคุณธนากรครับพูดถึงเรื่องของการที่ว่าเรามี content แสดงว่ามันต้องมีผลกระทบต่อ supply chain เรา ในกรณีที่เขาสหรัฐอเมริกามีความเข้มงวดในเรื่องของ transshipping goods ด้วยนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยน supply chain ของเราในการที่จะเป็นส่วนหนึ่ง supply chain สินค้าจีนอย่างไรบ้างไหมครับ
เอ่อต้องเปลี่ยนแน่ฮะ
อืม
ตอนนี้ที่ที่คุยกันนะครับก็คือว่าเอ่อประเทศไทยก็ดีประเทศมาเลเวียดนามอินโดทั้งสี่ประเทศเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยมาแน่นอนนะครับสิ่งที่เราทำกันตอนนี้ก็คือว่า
อืม
เราก็เชิญชวนนะครับก็ต้องยอมรับว่าต้นกำเนิดทางการผลิตวัตถุดิบ part ชิ้นส่วนต่างๆส่งเข้าที่อาเซียนทั้งสี่ประเทศเนี่ยก็มาจากจีนเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลย เราเรา enforce ครับเราบอกทางฝั่งจีนว่าอยู่จำเป็นต้องมาเปิดโรงงาน ในฝั่งอาเซียนทั้งหมดนะฮะเพื่อให้มัน make sure ว่าสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่เดินทางจาก ประเทศอื่นที่ไม่ใช่จีน นะครับซึ่งตรงนี้แล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าทางจีนเนี่ย เราก็ต้องพยายามหาซอสหรือ request supplier เดิมเนี่ยซึ่งอาจจะอยู่ที่จีนกันนะครับว่าอยู่ต้องมาตั้งโรงงานที่อื่น เราจึงจะซื้อจากเขาได้ครับ
อ่าฮะ
อืม
ครับ
อ๋อ
หมายความว่าถ้ามาตั้งโรงงานที่อื่นหรือแม้แต่ในไทยเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะไม่ใช่ Transshipment สูงถูกไหมคะ หรือว่า Transshipping Goods
ถูกต้องครับ
อ๋อ
อ๋อ
ถูกต้องครับคือโดยกติกาสากลก็คือว่า ประเทศไหนที่เป็นผู้ผลิตหรือส่งชิ้นส่วนเข้ามาเนี่ยอันนั้นก็ถือว่าประเทศต้นกำเนิด แต่ถ้ามาตั้งผลิตแหล่งที่ไม่ใช่ประเทศที่ถูกจับตานะครับ
อืม อืม
ก็จะโดนเกณฑ์ตามที่มันเป็นนะครับอย่างเช่น ไทยอาเซียนทั้งหลายเนี่ย เรามีภาษีศูนย์เปอร์เซ็นต์กันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกเราเองก็จะไม่มีประเด็นตรงจุดนี้ครับ
ค่ะ และตัวเลข สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ตัวเลขที่สหรัฐเขาจะประกาศเพราะว่าเข้าใจว่าทางรัฐมนตรีคลังหัวหน้าทีมไทยแลนด์ยังบอกว่ายังไม่ทราบเลยว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรถ้าตัวเลขนี้มีการปรับเช่นสมมติจะต้องเพิ่มเป็น ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ มีความเป็นไปได้ไหมคะแล้วมันจะยิ่งเพิ่มความเข้มข้นของเอ่อกระบวนการของเราในการที่จะต้องส่งสินค้าเพื่อให้ไม่เป็นสินค้าสวมสิทธิ์ไหมคะ
เอ่อเป็นเป็นไปได้หมดนะครับเอ่อเนื่องจากว่า อาจจะต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับซึ่งเราเพียงแต่ว่าเอา
อ๋อ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาพูดเนื่องจากว่าเวียดนามนี่จบแล้ว
อ๋อ
เวียดนามก็ใช้เกณฑ์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็เลยใช้เกณฑ์ สิบเปอร์เซ็นต์ มาคุยกันนะฮะ
ค่ะ
ทางรัฐบาลไทยคงพยายามที่จะเจรจาขอผ่อนปลนกับสหรัฐเหมือนกันครับ
อืมค่ะ
เนื่องจากว่าเราก็รู้ว่าเราจำเป็นที่ต้องใช้ local content ส่วนหนึ่งอีกหลายส่วนเราต้องนำเข้ามาอันนั้นเป็นเรื่องจริงครับ
อืมอืม
อืม ครับคุณธนากรครับท้ายที่สุดนี้มีข้อเสนอแนะให้กับภาครัฐ
ครับ
และก็ภาคเอกชนในการที่จะเตรียมรับมือกับปัญหา transshipment นี้อย่างไรบ้างครับ
ผมผมจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ที่ให้ความเห็นตอนต้นไปว่า พอเรามีประเด็นเรื่องของต้นทุน ของผู้นำเข้าที่ต้องเพิ่มขึ้น สิบเก้า เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ เราต้องช่วยเขาฮะ
อืมอืม
เนื่องจากว่าเราก็คงต้องช่วยตัวเองเขาก็บอกว่าให้อยู่ต้องแบกแบกรับไป พอเราแบกรับไปเนี่ยอย่างน้อยผมเดานะครับเราต้องโดนอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง
อืม
อ่า
ถ้าผู้นำเข้าโหดมากเนี่ยเราอาจจะโดนมากกว่าครึ่งหนึ่ง นะครับ ถ้าเราโดนครึ่งหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่าเราก็ต้องเข้ามาดูภายในว่าไอ้ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรได้บ้าง
อ๋อ
แน่ๆก็คือว่าเราอยากให้ทางภาครัฐเนี่ยดู ต้นทุนที่ภาครัฐควบคุมได้ นะโดยไม่ส่งปัญหากับภาครัฐเองนะครับเช่น ต้นทุนแรงงาน ซึ่งนโยบายรัฐเนี่ยมีการบอกมีการแจ้งไว้แต่เดิมว่าจะขยับค่าแรงขึ้นด้วยความรวดเร็ว
ค่ะ
นะครับเรื่องนี้เนี่ยผมว่าต้องตั้งข้อสังเกตเลยว่าเหตุการณ์ขณะนี้เป็นเหตุการณ์ที่ทั้งโลกกำลังแข่งขันกันอยู่ ถ้าเกิดทางภาครัฐเนี่ยไม่ส่งเสริมผู้ประกอบการโดยการปรับค่าแรงขึ้นด้วยความรวดเร็วเนี่ยต้นทุนค่าแรงเราจะไม่สามารถจะแข่งขันได้ มันจะทำให้ผู้ประกอบการไม่สามารถจะอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แล้วเนี่ย ทางผู้ประกอบการแนะนำนะครับอยากจะ suggest ว่าภาครัฐน่าจะต้อง คง policy ตรงนี้โดยที่ว่าควบคุมค่าแรงเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งให้มันขึ้นมานะครับในช่วงนี้จนกระทั่งสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันคลายตัวแล้วหมายถึงว่าผู้ประกอบการสามารถหาแนวทางในการลดต้นทุนตัวเองได้มากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องแรกที่อยากจะขอนะครับ
อืม ค่ะ
เรื่องที่สองเนี่ยอยากจะให้พิจารณาเรื่องต้นทุนของ ทางด้าน การเงินทุนทางด้านการเงินมีอยู่สองตัวนะครับ หนึ่งคือ อัตราแลกเปลี่ยนจากเงินเหรียญสหรัฐมาเป็นเงินบาทนะครับอันนี้เนี่ยขอให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยพิจารณา ดูว่า แบงก์ในภูมิภาคต่างๆนานาซึ่งเป็นคู่แข่งเราทั้งหลายแล้วเนี่ย เขามีวิธีการบริหารค่าเงินยังไง แล้วก็เขาแบกรับไม่แบกรับยังไงแล้วเนี่ยสามารถจะจูนให้ผู้ประกอบการของเขาเนี่ยสามารถอยู่ได้เนี่ยนะฮะยังไงอยากให้ดูว่าอัตราแลกเปลี่ยนในภูมิภาคเป็นยังไงนะครับยังไงแล้วเนี่ยบริหารให้สอดคล้องเพื่อการแข่งขันระหว่างเรากับภูมิภาคนี้ยังเกิดขึ้นได้นะครับ เรื่องที่สามอัตราดอกเบี้ย เข้าใจดีนะครับว่าอัตรานโยบายของเราดูเหมือนไม่สูง
อืมอืม
แค่หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับแต่เราอาจจะปรับลดได้ไหมสักนิดหนึ่งนะฮะขณะเดียวกันแล้วเนี่ยไปดูโอเคสเปรด ของแบงก์พาณิชย์ระหว่างอัตราเงินฝากกับเงินกู้เนี่ยมันเป็นธรรมไหม ใน ภูมิภาคทั้งหลายเนี่ยด้วยความเหมาะสมแล้วเนี่ยไอ้แกปตรงนี้เนี่ย ประมาณไหนถึงถึงจะเหมาะสมยังไงรบกวนช่วยจูนช่วยดูตรงนี้ให้กับทางเราด้วยครับนะครับ
ค่ะ ก็เปิ้ลถามขออนุญาตอีกอีกประเด็นหนึ่งนะคะ อยากถามเป็นความรู้ค่ะเมื่อสักครู่จริงๆแล้ว ทางด้านของคุณธนากรบอกว่าภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฝั่งผู้ส่งออกก็คือไทยจะโดนครึ่งโดยโดยธรรมเนียมนะคะ ฝั่งผู้นำเข้าสหรัฐจะโดนครึ่งหนึ่ง นั่นแปลว่าเราจะมากินกำไรหรือว่า margin เรา แต่เราจะไม่เพิ่มราคาสินค้าไปยังผู้บริโภคในฝั่งสหรัฐเลยใช่ไหมคะ โดยในทางปฏิบัติเนี่ยค่ะ
คืออันนี้เนี่ยผมขอขออนุญาตให้ ให้ความเห็นนะครับ
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าทางผู้นำเข้าสหรัฐเนี่ยณขณะนี้แล้วเนี่ย เขาก็กังวลเช่นกันว่า เขาก็ไม่ต้องการจะเพิ่มภาระตรงนี้เนี่ยเข้าไปที่
ผู้บริโภค
ผู้บริโภคโดยตรงสหรัฐมากจนเกินไปนะครับ
อือฮึ
วิธีคิดเนี่ยเท่าที่เราได้คุยกันแล้วนะครับและได้มีการปรึกษากับทางฝั่งเขาเนี่ยนะฮะวิธีคิดเขาคือเขาทำอย่างนี้ฮะต้นทุนหลักทั้งหลายของเขานะครับเขาจะไม่ปรับอัตราที่เพิ่มขึ้นเช่นเราบอกว่าการนำเข้าค่า freight ราคาเดิมนะครับ warehouse ที่หนึ่งอัตราเดิมนะฮะ warehouse ที่สอง distribution ที่สองอัตราเดิมนะฮะค่า shelf fee ในการเอาสินค้าขึ้นห้างและห้างคิดค่า shelf อย่าง ซี พี คิดอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้เนี่ยเขาก็จะคิดอัตราเดิม
อืม
คือเขาก็ทำตรงนี้กันอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราดูนะครับสินค้าหนึ่งตัวหนึ่งร้อยบาท
อืม
นะฮะถึงแม้ขึ้นมาสิบเก้าบาทแล้วกันนะครับ
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าสินค้าตัวเดียวกันนี้นะฮะมีต้นทุนระหว่างทางตั้งแต่ค่า freight distribution ค่า freight ในประเทศ local charge อะไรก็แต่ all the way through เนี่ยไปถึงมือผู้ผู้บริโภคสมมติราคา สามจุดห้า เท่า สามร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเทียบกับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะหรือถ้าเกิดเขาดีลกับเราได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาได้จากเรา เก้าจุดห้า ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเขาจ่าย เก้าจุดห้า เพราะฉะนั้น เก้าจุดห้า ทอนออกไปแล้วเนี่ยมันจะเหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแค่นั้นเองเพราะนั้นแล้วเนี่ยในแง่ของผู้บริโภคเนี่ย
อืม อื
ไม่น่าจะรับภาระมากจนเกินไปครับ
ม อืม
ผมดูแล้วเนี่ยน่าอยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าเกิดเขาจะปล่อยให้มันไปนะครับพอนึกภาพออกไหมครับ
เห็นภาพขอบคุณมากค่ะ
อืม
เพราะว่าจริงๆ หลายคนตั้งคำถามเรื่องนี้ เนื่องจากว่าทำไมเงินเฟ้อสหรัฐน่าจะไม่ได้ขึ้นแรง
อืม อืมอืมอืม
หรือแม้แต่นัยยะของผลกระทบที่หลายคนมองว่าเดี๋ยวสหรัฐจะโดนสุดท้ายอาจจะน้อยนะคะขอบคุณมากคุณธนากรที่ฉายภาพให้เราเห็นชัด
อืมอืม
ครับ
มากนะคะ
คือไม่ผลักภาระหมด
ครับ
ใช่นะคะ
ว่างั้นเถอะ นะครับ
เพราะฉะนั้นมันมันมันไม่โหดร้ายถึงขนาดที่จะทำให้
ขอบคุณมาก อืม
consuming market สหรัฐหดตัวรุนแรงครับ
เข้าใจละ
ยังไงก็ไม่เกิดครับครับ
เข้าใจ ค่ะ
นะอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณธนากรนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับคุณวิทย์กับคุณเฟิร์สครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
คุณธนากร เกษตรสุวรรณนะคะ ประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยจะได้เห็นภาพชัดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ส่งออกจากไทยจะรับครึ่งหนึ่งโดยประมาณนะคะ
อืม อืม อ่า
ผู้นำเข้าจากสหรัฐจะรับครึ่งหนึ่งโดยประมาณ สุดท้ายต้นทุนที่อาจจะเพิ่มขึ้นมาบ้างเนี่ยก็ตกไปอยู่กับผู้บริโภคเล็กน้อยนะคะ ไม่น่าจะถึง
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำในมุมมองของทางด้านคุณธนากรนะคะ แล้วก็อย่างไรก็ตามสิ่งที่เป็นผลกระทบหลักกลับมาที่ทั้งผู้นำเข้าฝั่งสหรัฐ แล้วก็ผู้ส่งออกบ้านเราแล้วก็
อืม
supply chain ทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำที่ต้องมีการบริหารจัดการต้นทุนนะคะ ต้องเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะคะ แล้วก็เลยฝากไปถึงภาครัฐสองส่วน คือต้นทุนทางการเงินนะคะแล้วก็ในด้านของต้นทุนแรงงานนะคะ
อืม
ต้นทุนการเงินหลักๆ ก็คือเรื่องอัตราดอกเบี้ยอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยแหละค่ะ ที่อยากจะให้ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ต้นทุนแรงงานอย่าเพิ่งขึ้นได้ไหมค่าแรงนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังต้องแบกรับ
อืม
ภาระที่เพิ่มขึ้นมา เก้าจุด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่กลับมาที่ผู้ประกอบการไทยที่จะส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกา นั่นเองก็เป็นภาพรวมที่ฉายภาพให้เราได้เห็นมากขึ้นค่ะ
นะผมเชื่อว่าตอนนี้ประเทศ ห้า ประเทศ หก ประเทศที่ได้รับอัตราประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องคิดแล้วครับว่า
อืม
แล้ว backup เองจะไป absorb ไป เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเฉลี่ยครึ่งๆนะฮะ จะรับกันอย่างไรเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนหรือจะใช้วิธีการอีกหนึ่งความท้าทายด้วยนะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ